สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะคะสำหรับคลิปจาก The PUI deka Tarot นะคะ วันนี้จริงๆเพิ่งเสร็จจากกิจในการดูดวงส่วนตัวให้กับ เพื่อนๆที่อยู่ทางไกลไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้ กำลังจะนอนและรู้สึกว่าเดินผ่าน กองน้องไพ่เหมือนไพ่กำลัง อยากจะบอกอะไรใครสักคน น่าจะมีหลายๆคนที่ ยังไม่นอนนะคะ แล้วรู้สึกว่า มีอะไรที่อยากจะรู้ หรือว่ามีอยากจะได้คำตอบบางอย่างในชีวิตในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองเปิดไพ่ให้แล้วกันนะว่า คนที่ ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ วันนี้เดี๋ยวจะแบ่งให้เป็น2กองแล้วกันให้เลือกเนาะ มาดูกันก่อนว่าตอนเนี้ย เพื่อนๆกำลังเผชิญอะไรอยู่สำหรับกองที่1นะคะ แล้วก็กองที่2นี่เปิดกันสดๆเลย ไม่มีสคริปต์ไม่ได้คิดอะไรไว้ก่อน ไพ่อยากจะบอกอะไร แล้ว คำแนะนำที่ไพ่อยากจะให้สำหรับกองที่1ไหนดูสิ คืออะไร แล้วก็คำแนะนำสำหรับ ไพ่กองที่2อุ้ย แอบเปิดมานิดหน่อยแล้ว ต้องมาละ แล้วก็ สิ่งที่ ควรจะรู้นะคะสิ่งที่คนเลือกไพ่กองต่างๆควรจะรู้ในตอนนี้ นี่กองที่1นะคะ กองที่2เดี๋ยว ให้เวลาในการ เลือกไพ่ นะคะ ว่า เพื่อนๆดึงดูดกับไพ่กองไหนกองที่1หรือกองที่2นะคะ โอเค น่าจะเลือกได้แล้วเนาะ ถ้ายังมีคนที่แบบยังเลือกไม่ได้นะคะ ก็อาจจะ pause หรือว่าหยุดภาพไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเลือกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดไพ่กองที่1แล้วนะ คนที่เลือกไพ่กองที่1 ตอนนี้กำลังเจอหรือเผชิญเรื่องอะไรอยู่ โอ้ น่าจะ อยากรู้อะไรมากเลยแหละ เพราะว่าดูแล้วเหมือน กำลังคิดไม่ตกนะคะ ดูไพ่สองใบนี้นะคะ นั่งท่าเดียวกันเชียว เพียงแต่ว่า ถามว่านั่งท่าเดียวกันดู เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ดูแบบมีอะไรที่ คิดไม่ตก หวาด กลัว หรือว่า มีสิ่งที่ คิดกังวลอยู่มากมายอะค่ะ โดย เรื่องที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เงินทองก็ได้นะคะ เรื่องของเงินทอง เรื่องของ การลงทุนหรือว่าการค้าที่แบบเรารู้สึกว่า มันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวัง หรือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราตกลงไว้ อาจจะแบบ มีการลงทุน แล้วก็ร่วมหุ้นแล้วแบบ เอ้ย ฉันจะได้อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบ เรื่องของ บางคนนะคะ อีกบางกรณีก็อาจจะเป็นแบบเหมือนสามีให้เงินฉันน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เป็นภาวะของคนที่รู้สึกว่าได้รับในสิ่งที่ เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตามที่คาดอะค่ะ ว่าไม่เป็นอย่างที่ต้องการ แล้วก็เราอะจะต้องไปบากหน้าขอ หรือว่าต้องเอ่ยปากขออะไรแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าในสถานการณ์นั้นน่ะ เป็นไปได้ว่า เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ คุณจะเห็น แสงสว่างและจากสถานการณ์ที่แบบวิตกกังวลมาก คิดมาก ฉันจะได้ไหม หรือว่าฉันจะต้องขาดทุนไหม หรือว่าจะได้อะไรอย่างที่คิดไหม โดยเฉพาะเรื่องอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องเงินทอง หรือว่าเรื่องของผลประโยชน์นะคะ คุณจะได้รับ สิ่งที่ เป็นไปตามคุณคาดไว้แต่แรกคือแบบ ควรจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ ควรจะได้เงินทองเท่าไหร่ ควรจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ คุณจะได้รับสิ่งนั้น เพียงแต่ว่าในความวิตกกังวลน่ะ มันไม่ได้จะเกิดขึ้นจริง แต่เราอะรู้สึกหวาดกลัวนะคะ หลักๆก็คือสรุปให้ว่า เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1ตอนนี้กำลังมีความหวาด กลัว หวาดวิตก เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับผลประโยชน์ ได้รับความมั่นคง อาจจะเป็นทางกายทางใจหรือว่าทางเงินทองโดยเฉพาะนะคะ สถานการณ์กำลังจะคลี่คลาย คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับนะคะ ไหนดูซิ ไพ่ยืนยันแบบนั้นใช่ไหม Leave the past behind เป็นไปได้นะคะว่า เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ เคยเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังเผชิญ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะเจออีกหรือเปล่า ฉันจะโดน โกงไหมฉันจะได้รับ สิ่งที่ฉันอยากรับไหม สังเกตว่าไพ่ที่ขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยค่อยๆคิดนะคะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปวิตกกังวล สิ่งที่มันเคยเกิดฉันเคยโดนโกง ฉันเคยโดนเพื่อนเบี้ยว หรือว่าฉันเคยลงทุนเคยทำอะไรพวกนี้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันคืออดีตค่ะ มันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนเนี้ยให้เราเชื่อมั่นใน เชื่อในกึ๋นของตัวเองนะคะ ก็คือเชื่อในสัญชาตญาณของเราแหละว่า เอ้ย สิ่งที่ฉันทำอ่ะ ฉันทำได้ ฉันทำได้ดี แล้วก็ ฉันรู้ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี ฉันรู้ว่าฉันจะได้รับอะไร ฉันคู่ควรกับอะไร นะคะ เนี่ย เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าคุณน่ะจะผ่าน มันไปได้ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ค่ำคืนเนี้ยไปนอนเถอะ อย่ากลัวหรือหวาดระแวงอะไรเลย เดี๋ยว ผลตอบแทนหรือชัยชนะในสิ่งที่คุณกำลังคิดเนี่ย มันจะเข้ามาเอง จักรวาลอยากจะบอกอะไร Detach from the outcome คือ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1น่าจะแบบมองหาผลลัพธ์ มองหา สิ่งที่ เป็นผลตอบแทนหรือว่า มองหา ตัวบ่งบอกค่ะว่า เฮ้ย มันจะได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหม แล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเลย เช่น คนที่เริ่มลงทุน มีการลงทุนแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมมันยังไม่ได้อะ มันยังไม่ได้กำไร เฮ้ย ทำไมไม่นั่นไม่นี่ มันแค่ยังมาไม่ถึงค่ะ แล้วก็เราอะไปยึดติดกับผลลัพธ์มากจนเกินไป มันเลยทำให้เราอะมานั่งวิตกกังวลอยู่แบบเนี้ย จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เราต้องวิตกกังวลนะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเรา สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราตัดสินใจ และสิ่งที่เรา คิดไว้ตอนแรก เราจะได้รับผลตอบแทนแบบนั้น เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ค่ำคืนนี้ บอกได้เลยว่าคุณไปนอนฝันดี แล้วก็พร้อมที่จะตื่นขึ้นมา เจอกับเรื่องดีๆ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิต คลายความวิตกกังวลนะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวลเลย นะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันในไพ่กองที่2ค่ะ ไพ่กองที่2จะเป็นยังไง เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ตอนนี้เจออะไรอยู่ โอ้ย แต่ละคนแต่ละกอง ท่านั่ง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เป็นไปได้ว่า กำลังเจอเรื่องราว แนวโน้มสูงมากนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของความรัก เจออะไรที่ไม่คาดฝันค่ะ ไม่คาดคิด แล้วก็ กำลังคิด กำลัง นั่งจมปุ๊กอยู่ แบบนี้นะคะ แบบว่า เอ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้น อะไรยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง หลายๆคนผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วด้วย มันเป็นเรื่องที่ความสัมพันธ์อาจจะจบลงโดยที่เรา ไม่ตั้งตัวไม่คาดฝันไม่คาดคิดอะค่ะ เพียงแต่ว่า ในการที่เกิดสถานการณ์อาจจะแบบเลิกลากันหรือว่าห่างกันไปอะ เกิดจาก การคิดและก็ไตร่ตรองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแล้ว แล้วเพื่อนบางคนนะคะ เพื่อนๆบางคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ย อาจจะผ่านสถานการณ์ที่แบบจบความสัมพันธ์โดยไม่ตั้งตัวแล้วมาระยะหนึ่งแล้วก็ คิดอะไรต่างๆนานาได้แล้ว อาจจะแบบเริ่มมองเห็น กลับมารักตัวเองได้ อาจจะมองเห็นสิ่งต่างๆดีๆรอบกาย แล้วก็ เริ่มที่จะก้าวผ่านสถานการณ์ที่แบบ คร่ำครวญ โอดครวญได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบเพิ่งจะเผชิญ สถานการณ์นี้ก็ เดี๋ยวก็ผ่านได้ค่ะ อีกไม่นานเนาะ ประมาณสักไม่เกิน3เดือน เพียงแต่ว่าอะไรคือตัวแปร ที่จะทำให้ผ่านไปได้ไหนดูซิ โอ้ย Know your worth รู้คุณค่าของตัวเองนะคะ เราต้องรู้ว่า เรา มีคุณค่าแบบไหน เราคู่ควรกับอะไรนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้ว มันก็แค่อาจจะไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับเรา เรา เราเป็นเพชรนะคะเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันเนาะ คนชอบเปรียบเทียบ เราเป็นเพชรไปอยู่ในมือลิงจ๋อ เต็มที่ก็คงจะเอาไว้ขว้างใส่หัวกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเพชรมันมาอยู่ในมือของคน คนก็มีทั้งดูออกว่าเป็นเพชร ดูไม่ออกว่าเป็นเพชร บางคนดูออกแล้วก็สามารถเจียระไนเพชรได้ เพชรก็ยิ่งมีมูลค่าไปอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราเป็นใครต้องการอะไรแบบไหนและคู่ควรกับอะไรนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นเลยคือ forgiveness is freedom คือการให้อภัยค่ะ เพราะการให้อภัยมันจะช่วยปลดปล่อย ให้อิสระเราทางความคิด ทางจิตใจทางจิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นนะใครจะผิดจะถูกช่างมัน ให้อภัยเถอะ ให้อภัยทั้งสองฝ่ายทั้งเราทั้งเขา อาจจะมีบางส่วนที่เราผิด อาจจะมีบางอย่างที่เขาผิด หรือต่างคนต่างผิด หรือใครคนใดคนหนึ่งผิด ช่างมันค่ะ ให้อภัยซะ ปล่อยมันไป ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งดูซิ Nothing you can do now ตอนเนี้ยเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้แล้ว สถานการณ์มันจบไปแล้ว แล้วก็มันเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะ เราทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องยอมรับนะคะ ไหนมาดูซิว่ากุญแจสำคัญหรือว่าข้อความสำคัญที่จักรวาลอยากจะบอกเพื่อให้เราสามารถที่จะพ้นผ่านสถานการณ์นี้ แล้วก็ไปนอนหลับฝันดีได้นะคะ คือ don't ask just do it ไม่ต้องมานั่งถามแล้วว่าอะไรทำไมยังไงเกิดอะไรขึ้นนั่นนี่นู่น ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องมาถามอะไรแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็แค่ต้องทำค่ะ ทำอะไรทำใจ ทำชีวิตตัวเองให้ดี ทำมาหากิน หรือว่าทำสวย ทำหล่อ ทำอะไรที่เพื่อตัวเอง เพื่อฐานะ เพื่อหาเงิน เพื่อสุขภาพ ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องถามแล้ว อย่ามาถาม ไม่ต้องมาถาม เพราะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเนี่ย การให้อภัยนะ แล้วก็รู้คุณค่าของตัวเอง แค่นั้นเลย เนี่ย ไม่มีอะไรที่จะทำได้ ไม่มีอะไรจะทำได้แล้วนอกจากเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามแล้ว ทำไม ทำยังไง อะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไม ไม่ต้องละค่ะ รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าเราคู่ควรกับอะไร รู้ในสิ่งที่ชีวิตเราต้องการและเหมาะสมกับเรา อะไรดีทำเพื่อตัวเองนะคะ ความรักดีๆ มันจะมาหาเราในเร็ววัน เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราคู่ควรกับอะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ไปนอนหลับ ฝันดีพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ อย่ากังวลอย่าวิตกอะไร สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ ผ่านเลยไปค่ะ การรักตัวเองคือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ รู้ถึงคุณค่าของตัวเอง ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่หมอก็จะ อัพคลิปบ่อยๆให้ละกันนะคะ ห่างหายไปนานมากเลยคิดถึง เพื่อนๆนะคะ คิดถึงคนที่ Subscribe แล้วก็รอฟังนั่นนี่นู่นอยู่เหมือนกัน นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ